ของจังหวัดชลบุรีเกิดขึ้น เมื่อหลังจากเสร็จสิ้นการนับคะแนนของการเลือกตั้งแล้วนะครับก็จะมีมวลชนบางส่วนนะครับได้เข้ามาสังเกตการบริเวณสถานที่ยุบรวมหีบบัตร นะครับซึ่งเป็นสถานที่ บริเวณโรงยิมนะครับของเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง จังหวัดชลบุรีอันนี้ต้องขออนุญาตย้อนเวลาให้ท่านทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับกรณีนี้ซึ่งขณะนั้นเนี่ยเป็นขั้นตอนของการยุบรวมหีบบัตรซึ่งผมขออนุญาตทำความเข้าใจขั้นตอนก่อนนะครับในการเลือกตั้งเมื่อการนับคะแนนของทุกหน่วยเลือกตั้งเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการประจำหน่วยจะส่งรายงานผลการนับคะแนน พร้อมทั้งหีบบัตรเลือกตั้ง นำมาส่งณสถานที่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตกำหนดนะครับเมื่อได้ตรวจรับทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับ กระบวนการต่อไปก็เป็นกระบวนการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตจะต้องดำเนินการยุบรวมหีบบัตรครับซึ่งจะมีขั้นตอนในการตัดสายรัดนำเอกสารนำถุงบัตร ที่บรรจุบัตรที่ผ่านการนับคะแนนแล้วนะครับมารวมกันนะครับให้ให้ได้มากที่สุดในแต่ละหีบนะครับเพื่อให้เหลือจำนวนหีบที่น้อยที่สุดนะครับรวมถึงมีการคัดแยกเอกสาร ต่างๆนะครับเพื่อจะรวบรวมทุกอย่างนำไปส่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด นั่นคือขั้นตอนนะครับในการดำเนินการเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ปรากฏว่าอาจจะมี การไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมีน้องๆก็ได้มีการไป ไปไปณบริเวณสถานที่ยุบรวมหีบบัตรนะครับเหมือนที่เป็นข่าวหลายท่านคงทราบดีนะครับแล้วก็มีการไปเสนอขอให้มีการสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ แต่เหมือนที่ผมได้นำเรียนท่านไปแล้วนะครับว่าการนับคะแนนใหม่มันเป็นไปได้สองกรณีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ครับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อให้กระบวนการเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับและเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งจึงได้มอบให้ท่านรองคันชิตนะครับซึ่งให้ท่านไปดำเนินการสอบสวนไต่สวนข้อเท็จจริงก่อนว่ากระบวนการมันเกิด มีกระบวนการในการทักท้วงคัดค้านอย่างไรนะครับซึ่งกฎหมายก็เขียนไว้ชัดนะครับในกระบวนการลงคะแนนหรือการนับคะแนนก็ดีนะครับซึ่งระหว่างการนับคะแนนเกิดมีข้อบกพร่องผิดพลาดนะครับ ผู้มาสังเกตการสามารถทักท้วงคัดค้านระหว่างการนับคะแนนได้นะครับรวมรวมไปถึงระหว่างการรวมคะแนนจนเสร็จสิ้นการรวมคะแนนซึ่งตรงนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงครับถามว่าทำไมต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนครับเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่จะดูว่าจะเป็นไปตามกฎหมายไหมจะสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่หรือไม่ นี่คือความเป็นไปมาของจังหวัดชลบุรีนะครับส่วนขั้นตอนในการดำเนินการสอบสวนไต่สวนนะครับขออนุญาตให้ท่านรองคันชิตได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานกรรมการการเลือกตั้ง ท่านกรรมการการเลือกตั้ง แล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ตามที่คณะผมได้รับมอบหมายให้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการยื่นคำร้องขอนับคะแนนใหม่ ในการเลือกตั้งสสเขตหนึ่งจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ข้อมูลก็คือว่ามีผู้ มีผู้ชุมนุมก็จริงครับ แต่ว่ามีผู้ยื่นคำร้องเพียงสิบรายนะครับสิบคนนะครับ ซึ่งมีอยู่สามประเด็นที่ผมตั้งเอาไว้นะครับ ตามคำร้องเลยนะครับ ยื่นแค่สามประเด็นนะครับ ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องไฟดับในที่ลงคะแนนเลือกตั้ง ประเด็นที่สองคือเรื่องผู้มาแสดงตนกับบัตรเลือกตั้งไม่ถูกต้องตรงกัน ประเด็นที่สามคือการนับคะแนนอ่านบัตรเลือกตั้งไม่ถูกต้องนะครับ มีผู้ยื่นคำร้องสิบคน มาให้ถ้อยคำหกคนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ มาให้ถ้อยคำ โดยบอกว่าไม่ได้พบเห็นเหตุการณ์ด้วยตนเองนะครับ ซึ่งผมก็ขอไล่รายละเอียดตามประเด็นไปนะครับ ประเด็นที่หนึ่งเรื่องไฟฟ้าดับในที่ลงคะแนนเลือกตั้ง น้องๆที่มายื่นคำร้องก็อ้างคลิปนะครับ คลิปที่มีไฟดับแล้วไฟดับแล้วยังพัดลมยังหมุนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็น่าจะทราบแล้วว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ยืนยันว่าเกิดที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ และเราได้ตรวจสอบเพิ่มเติมว่าในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งเนี่ยมีไฟฟ้าดับหรือไม่นะครับ เราไปสอบถามที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แสนสุขยืนยันว่า มีไฟฟ้าดับจำนวนสี่หน่วยนะครับ หน่วยที่สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า ตำบลแสนสุขนะครับ ดับสี่สิบนาที แต่ หน่วยที่สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า นับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่กระทบ มีเพียงหน่วยที่สามสิบหก หน่วยเดียวครับ นับคะแนนไม่เสร็จ และกรรมการประจำหน่วยหยุดนับคะแนนครับ รอไฟฟ้ากลับมาสี่สิบนาทีก็มานับใหม่ ในการนับคะแนนก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีผู้ทักท้วงครับ